สวัสสวัสดีครับ อยู่ที่ช่อง ปินเล่นเกมนะครับ หรือว่าปินเพลย์เกมนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นแบบ ขับเครื่องบินนะครับ แบบหนึ่งไม่รู้ชื่อแบบอะไร เราจะไปเอาเครื่องบินกันเลย โอ้โห ใครจะ add ก็ add มาได้ครับ เราจะขี่เป็น ไทยแอร์เวย์นะครับ เราพร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวตัวออกเดินทางได้ ไปกัน โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โห ขับเร็วเกินไป ขับเร็วเกินไป ผมขับเร็วอ่ะ วันนี้เราจะไป ญี่ปุ่นนะครับ ไป เราใช้เป็นเครื่องบินลัมโบอิกนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เราจะขึ้นกันเลย ไป ติดตัว ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ ตอนขณะนี้เรากำลังจะขึ้น กันนะครับ เดี๋ยวเอ้ย ผมขับผิดเลน เออ ไป โอ้ยเออ เออ ยาวๆครับ ผมเร่งความเร็วให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวสักพักมืดไง นี่มาแล้ว แล้วก็เราจะลงกันแล้วนะครับ เราจะลงกันแล้ว โอ้ ลงเลย ลงลง ปึ๊บฟืบสวยงาม สวยงามมาก สวยงามครับผม เดี๋ยวจะไปจอดให้สวยงาม สวยมาก เท่ครับ เอ้ย จอดตรงนี้ดีเปล่า บอกว่า ไปจอดตรงนู้นดีกว่านะครับ ผมผมไปจอดตรงนู้นดีกว่า ไป ลงเครื่องบิน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย